วิดีโอนี้จะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่า Google Analytics ให้กับร้านค้าบนเว็บไซต์ redbubble นะครับ ให้เราไปที่ Dashboard นะครับ เสร็จแล้วมาที่แถบ Google Analytics นะครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์ Google Analytics ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชี Google Analytics นะครับ สามารถสมัครสมาชิกบัญชี Google Analytics นะครับ ด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะครับ คลิกที่ปุ่ม Get Start Today นะครับ โอเค ผมจะติ๊กทุกช่องเลยนะครับ เสร็จแล้วบันทึกนะครับ กล่องตรงนี้เป็นวิธีการแนะนำการใช้งานนะครับ ถ้าเราต้องการดูรายละเอียดนะครับ ก็คลิกที่ถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่แถบเมนูผู้ดูแลระบบนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ต่อมาก็คลิกที่สร้างบัญชีใหม่นะครับ ใส่ชื่อของบัญชีเข้าไปนะครับ โอเค ผมจะใส่ชื่อของร้านค้าบน redbubble เข้าไปนะครับ การตั้งค่าการแชร์ข้อมูลบัญชีนะครับ ผมเลือกติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ ต่อไปก็คลิกที่ถัดไปนะครับ ต่อไปการสร้าง property นะครับ ชื่อพื้นที่เนี่ยผมจะใช้ชื่อเดิมนะครับ เขตเวลาการทำงานนะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับ สกุลเงินก็เป็นเงินบาทนะครับ ต่อไปคลิกที่แสดงตัวเลือกขั้นสูงนะครับ เปิดใช้งานนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ให้เราทำการนำชื่อของเว็บไซต์ redbubble มาใส่นะครับ วิธีการนำมาใส่นะครับ ก็ใส่เฉพาะ www.redbubble.com นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ สร้างเฉพาะ Property Universal Analytics นะครับ เลื่อนลงมานะครับ คลิกถัดไปนะครับ ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะครับ เลือกหมวดหมู่อุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นช้อปปิ้งนะครับ ขนาดธุรกิจขนาดเล็กนะครับ เราต้องการที่จะให้ Google Analytics วัดอะไรบ้างนะครับ วัดการมีส่วนร่วมนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ วัดข้อมูลนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มจำนวน conversion นะครับ วิเคราะห์ยอดขายออนไลน์นะครับ วัดการสร้างความสนใจในตัวสินค้านะครับ ส่วน 2 อันที่ผมไม่ได้เลือกนะครับ ก็คือ วัดการสร้างรายได้เนื้อหานะครับ แล้วก็วัดการติดตั้งแอปนะครับ ซึ่ง 2 ส่วนนี้นะครับ ร้านค้าบน redbubble อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ต่อไปก็คลิกที่สร้างนะครับ เลือกข้อกำหนดเป็นของไทยนะครับ เสร็จแล้วติ๊กฉันยอมรับในข้อกำหนดนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วติ๊กฉันยอมรับนะครับ โอเค เราก็จะได้รหัสติดตามของ Google Analytics แล้วนะครับ คัดลอกเอารหัสติดตามของ Google Analytics มานะครับ กลับมาที่เว็บไซต์ redbubble นะครับ วางรหัสติดตามของ Google Analytics ลงช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ หลังการติดตั้งรหัสการติดตามของ Google Analytics ครบ 48 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราลองเข้ามาดูส่วนของ Google Analytics นะครับ รูปแบบของ Google Analytics ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของ Google Analytics ผมจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะครับ ให้เราลองมาคลิกเล่นดูนะครับ แต่ส่วนที่ผมอยากจะอธิบายนะครับ ให้เรามาที่แถบพฤติกรรมนะครับ เสร็จแล้วไปที่การค้นหาไซต์นะครับ ตรงนี้เราก็จะเจอข้อความค้นหานะครับ ข้อความเหล่านี้นะครับ เป็นข้อความที่กลุ่มลูกค้า search แล้วก็เจอร้านของเรานะครับ ให้เรานำ keyword เหล่านี้นะครับ ไปทำการปรับปรุงร้านค้าของเราให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ก่อนจะจากกันสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมมี motivate ให้ดูนะครับ ผมอยากจะให้ดูร้านค้าบน redbubble อีกร้านค้าหนึ่งนะครับ ก็คือร้านค้าร้านนี้นะครับ ร้านค้านี้เป็นร้านค้าที่ผมยกให้ดูเป็นตัวอย่างตั้งแต่วิดีโอแรกนะครับ ซึ่งร้านค้านี้นะครับเขามี 177 ดีไซน์นะครับ เห็นว่าเกือบทั้งหมดของดีไซน์เป็นภาพถ่ายนะครับ พอดีที่อยากจะนำเสนอร้านค้านี้นะครับ เพราะว่าเขาได้ทำ Income Report สำหรับปีนี้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอล่าสุดของเขานะครับ เขามีรายได้จากเว็บไซต์ร้านค้าบน redbubble นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ 300 เหรียญนะครับ ซึ่งบางเดือนได้ถึง 1,000 เหรียญนะครับ ก็คิดว่าร้านค้าที่มี 177 ดีไซน์นะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่เป็นรูปภาพที่ไปถ่ายตอนไปเที่ยวนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้เขาเยอะพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ